อกดินด้วยเลโก้ด้วยเอาเอาเอา ยายพามาดูต้นมะพร้าว นี่ค่ะต้นมะพร้าวนี่ปลูกได้ปีที่สามนะคะเนี่ยเข้าปีที่สามแล้วเนี่ยต้นก็กำลังสวยเลย นี่ค่ะปีที่สาม เดี๋ยวพี่ชื่นจะพามาดูโรคของมะพร้าวตอนช่วงนี้เราต้องระวังนะแต่พอดีพี่ชื่นไม่ได้อยู่ไปธุระนะพอกลับมาดูเนี่ย พอกลับมา ตัวด้วงด้วงจะกินยอดมะพร้าวเนี่ยทุกคนก็ก็ต้องเข้าใจเนาะถ้าคนมีสวนนะเนาะ แต่พี่ชื่นก็พยายามทำที่แบบว่ามันเราทำได้อะทำเองได้เนาะ เนี่ยกาบมันนะในกาบมันพี่ชื่นก็เอาเกลือเกลือเม็ดเราเนี่ยแหละ เกลือเม็ดกับทรายผสมกัน แล้วก็เอาเข้าไปในกาบนะ เอากาบเนี่ยทุกกาบเลยเข้าไปแล้วก็เราก็จะดึงดึงยอดมะพร้าวเนี่ยให้อ้าใช่ไหม แล้วก็เอาเกลือกับทรายลงไปอีก พอลงจบแล้วใช่ไหม พี่ชื่นก็จะเอายายาฆ่าด้วงเลยนะเราก็ไปบอกที่ร้านใช่ไหมโดยโดยมากพี่ที่ร้านก็ใช้ยาฉีดแต่พี่ชื่นไม่เอาไม่อยากจะฉีดใช่ไหม คือเราก็เอายายาเป็นยาเม็ดนี่แหละ เอามาห่อกับกระดาษทิชชู่กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ แล้วพี่ชื่นก็รดน้ำลงไปก่อนนะ พอห่อได้แล้วใช่ไหมห่อเหมือนเราเหมือนเราห่อขนมเทียนนี่แหละ ห่อแล้วเราก็ ง้างง้างยอดมะพร้าวให้มันอ้าแล้วก็เอาเอายาที่เราห่อไว้เนี่ยเอาใส่เข้าไป แล้วก็รดน้ำหน่อยหนึ่ง แต่ต้นนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเนี่ย และสำหรับกาบมันก็มีมีเกลือเกลือเม็ดเรานี่แหละเกลือเม็ดที่ขายเป็นถุงอะ ถุงละหกสิบห้าสิบอะไรก็ได้นะที่เกลือเม็ดดำๆที่มันเป็นเกลือสำหรับใช้กับต้นไม้อะนะ แล้วถ้าใครมีปูนขาวก็เอาปูนขาวด้วยก็ได้แต่วันนี้พี่ชื่นไม่ได้เอาปูนขาวมารีบทำ เกลือเม็ดกับทรายเอาผสมผสมกันแล้วก็โรยเข้าไปเลยแล้วเข้าไปในยอดไปอะไรนะแต่อันนี้คิดว่าไม่รอดแล้วนะเนี่ย <laughs> ดูไปก่อนเนาะอันนี้มันมันแฟะแฟนแล้วเนี่ย แฟะแฟนไปแล้ว เออถ้าไม่รอดก็ โค่นไปแล้วก็ปลูกใหม่ จบข่าวเลยอย่างเงี้ยต้นมะพร้าวจบข่าวไปแล้วตายแน่แล้วแต่ด้วงอะตายอยู่แล้วล่ะ ค่ะขอบคุณครับพี่ชื่นก็แชร์ให้ฟังกันเนอะสำหรับคนที่มีสวนมะพร้าว แต่อันนี้สูตรใครก็สูตรใครนะถ้าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเราก็จะทำเอาธรรมชาติแบบนี้แหละ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ